สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูบนสูตรที่ 2 กัน บนลาวพัฒนาด้วยจ้ะ ไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า บน บนก่อน 30 สุดท้าย สุดท้าย ท้ายสุดของเดือน ย้อนดูที่ 9 81 677 หน่วย 10 บวก 7 สูตรใหม่ไปเรื่อยๆ เอาใหม่เอาเก่า สูตรมันไม่เข้าเนาะ สูตรมันไม่เข้าเราก็เปลี่ยนใหม่ ดูบนสูตรนี้ ไม่เหมือนกันเลย เอาไป เอาไป หนึ่ง สอง ไปคนละสูตรโลดเนาะ ไม่ต้องชนกันแหละ มันจะได้ถูก มีถูก มีผิด ร้อย หน่วยสองครั้ง บวก 1 เหมือนกัน บวก 1 เพื่อขยับไป <laughs> มันไม่เยอะ 7 บวก 7 บวก 7 3 7 21 1 2 6 7 2 14 บวก 1 10 1 2 เหมือนกันเลย 2 3 4 ถ้าอยากได้ล่างด้วย ไม่เอา เอาแต่บน สูตรบนคือบนเนาะ 11 12 21 22 เลขไปที่ 12 212 412 เอาสองหาง ปาด ของใหม่ๆ เขียนบ่ออกเลย ของใหม่เขียนไม่ออกเลย <laughs> ปากกา ปากกาไม่ออกเลย 422 412 1 บวก 2 บวก 7 4 บวก 4 บวก 1 7 ได้ 0 1 4 บวก 4 เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 0 จับคู่ก็คือ 09 00 19 10 เลขออกไปที่ 00 400 500 600 น่าเบื่อไหม น่าเบื่อไหม น่าเบื่อมากเลย ย้อนหลังแล้วถูกหมด ที่เราจะเอาแต่มันทำไมไม่เข้า งึดหลาย เพราะว่าทำมาดีแล้วทีนี้ <laughs> ทำมาดีแล้ว 002 500 0 บวก 0 บวก 7 5 บวก 0 บวก 1 78 56 67 มันจะมาเวียนเวียนกันอยู่นี่บ่ 76 76 77 86 87 901 76 หรือ 78 76 77 86 87 สี่หางจัดไป ไม่สนกันเลย 77 77 ไม่เอา มันเบิ้ล ไม่ชอบ ไม่ชอบเบิ้ลเท่าไหร่ หรือจะเอาไว้บ่ 76 78 FC ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น บน สองหาง เตรียมไว้ให้สองหาง กันไว้ 0 จะติดมาไหม 0 จะติดมาอีกไหมเนี่ย ชอบก็จัด ขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ ผิดถูกขออภัย แคปไว้ลุ้นจ้า ดูซิมันจะเข้าไหม เอาสูตรใหม่ไปเรื่อยๆ สูตรเก่ามันผิด เดี๋ยวจะย้อนกลับไปเอามันมาอีก ให้มันถูกอีกก่อน <laughs> แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า